เมอริตหลับตาและกำหมัดด้วยมือ กำแพงหยุดสั้นลงส่งลมกระโชกผ่านเขาและปลิวผมไปด้านหลัง เมื่อเมอริตลืมตาห่างจากจมูกของเขาหนึ่งนิ้ว เขารอให้บ้านทำมากกว่านี้ เพื่อเพิ่มหนามแหลมเจ้าชู้บดขยี้เขา มันรออยู่มันหายใจ เมื่อหัวใจของเขากลับสู่อกของเขา เมอริตก็กระซิบว่า คุณไม่เหงาเหรอ กำแพงกระเพื่อมต่อหน้าเขาเขาไม่ถอยกลับบ้านก็ไม่ทำเช่นกัน นั่นคือจุดประสงค์ของการเป็นบ้านใช่ไหม เขาถามพร้อมกับตอกตะปูลงบนฝ่ามือ ที่จะอาศัยอยู่ผู้อยู่อาศัยครั้งสุดท้ายคือในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ใช่ไหม แล้วคุณไม่เหงาเหรอ รูปแบบของแสงและความมืดเต้นระบำเหนือผนังขณะที่เงาเลื่อนผ่านหน้าต่าง ฉัน เสียงของเขาแทบไม่ได้ยิน แต่เขารู้ว่าสถานที่นั้นได้ยิน ฉันเหงามานานแล้วแน่นอนว่าฉันมีเพื่อนเพื่อนร่วมงาน ฉันก็เลยไม่โดดเดี่ยว แต่ฉันก็ยังรู้สึกอยู่ มันเป็นความเหงาที่ลึกซึ้งและยาวนาน ชนิดกลวงที่เกาะอยู่ในกระดูกของคุณ กล้ามเนื้อของเขาแข็งมากจนแขนของเขากระตุกเมื่อเขาขยับมัน เขากดปลายนิ้วอย่างระมัดระวัง จากนั้นจึงใช้ฝ่ามือแตะผนังข้อนิ้วของเขาเจ็บจากการบีบแน่น ฉันจะดีกับคุณถ้าคุณดีกับฉัน เขาสัญญา บางที บางทีเราอาจเริ่มต้นใหม่ได้ ห้องก็นิ่ง เขารออยู่ กลืนรออีกสักหน่อย ฉันยอมรับ เสียงหัวเราะหยาบหยาบดังขึ้นในลำคอ หนูพวกนี้ช่างน่ารักจริงๆ ห้องเอสชีพจรของเมอริตเริ่มเต้นแรงขึ้น แต่กำแพงกลับถอยห่างจากการสัมผัสของเขา ถอยหลังถอยหลังจนกระทั่งพลิกกลับเข้าที่เฟอร์นิเจอร์มีลักษณะเป็นเจลและปรับทิศทางใหม่ แม้ว่าพรมจะยังพลิกคว่ำอยู่ก็ตาม เมอริตหยิบปลายของมันขึ้นมาอย่างระมัดระวังและเรียบลง เมื่อเขามองขึ้นไปเขาเห็นผ้าพันคอถักหลากสีวางอยู่บนพื้น และเงาก็หายไป บทที่เก้า วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ลิเวอร์พูล ประเทศอังกฤษ ศิลาดรู้สึกเหมือนว่าเขาสามารถหายใจได้ในที่สุด เขาทิ้งมันไว้เบื้องหลังทั้งหมด บ้านพนักงานเมืองความทรงจำ การเปลี่ยนแปลงเป็นไปอย่างราบรื่น แทบไม่มีความขัดแย้ง กำแพงเหล่านี้ไม่มีภาพวาดของขุนนางในอดีตหรือของผู้ที่สูญหาย ไม่มีดวงตาที่ทาสีติดตามเขาและกำแพงก็ร้องเพลงด้วยเวทมนต์ที่เขาจะรวมเข้ากับตัวเขาเอง ใช่เขาทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังยกเว้นศพตอนนี้พวกเขาถูกเก็บไว้อย่างปลอดภัย โดยไม่มีใครพบพวกเขาอีก และนั่นรวมถึงเจ้าหน้าที่ของ London Institute for the Keeping of Enchanted Room ที่ได้ยืนกรานที่จะทำร้ายเขาด้วย เขายอมรับจำนวนพนักงานขั้นต่ำ เพราะถ้าเขาปฏิเสธความช่วยเหลือใดๆ ก็จะถือว่าแปลกกอสเอ็นเป็นที่ดินที่มีชื่อเสียงซึ่งจดทะเบียนกับ แอล ไอ เค อี อาร์ ดังนั้นการเล่นตามกฎของพวกเขาจึงดูดีสำหรับตอนนี้ เขาเดินไปตามห้องโถงที่มีหน้าต่างหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ดื่มด่ำกับยามเช้าอันสดใสของฤดูใบไม้ร่วง ท้องฟ้าสีขาวสว่างสดใสเขาประสานมือไว้ด้านหลังเขายิ้มสูดอากาศเย็นที่ไหลผ่านบานหน้าต่างที่เปิดอยู่ เขาอยู่ที่บ้านที่นี่ เสียงฝีเท้าที่ใกล้เข้ามาทำให้เขาหยุดชะงัก เมื่อหันกลับมาเขาเห็นสแตนลีย์ลิเจตสจวตของเขากำลังเดินเข้ามาใกล้ ลิเจตเป็นพนักงานคนเดียวที่เขาเก็บไว้จากเฮนสปีเขาปล่อยส่วนที่เหลือเข้าเมือง เขาต้องการไม้เท้าโครงกระดูกที่นี่ เฉพาะผู้ที่มีความจำเป็นจริงๆเท่านั้นและลิเกต เขาเชื่อใจลิเกตมาโดยตลอด เขาเข้าใจมากกว่าคนอื่นๆ เมื่อคนรับใช้มาถึงเขาก็โค้งคำนับ ขออภัยที่รบกวนคุณแต่แม่บ้านจากบอสตันมาถึงเร็ว โอ้ ศิลาสยกมือโบกมือแล้วทั้งสองก็เดินกลับไปตามทางที่ลิเกตมา เขารู้ว่า แอล ไอ เค อี อาร์ มีบริษัทลูกในอเมริกาพวกเขาคงมีภาระหนักเกินไปในการนำคนจากบอสตันเข้ามา ศิลาซ่อนรอยยิ้ม ยิ่งเป็นการดีที่เขาต้องการมีแม่บ้านที่ไม่ใช่คนในพื้นที่ เขาไม่ได้ถูกปลดออกจากภาระผูกพันโดยสิ้นเชิง แง่มุมต่างๆของกอสเอ็นยังคงไม่คุ้นเคยกับเขาเมื่อเขาเข้าใจธรรมชาติของเวทมนต์ของบ้านอย่างถ่องแท้ และอาศัยอยู่ที่นั่นตามระยะเวลาที่กำหนด ตามที่กำหนดไว้ตามกฎของ แอล ไอ เค อี อาร์ เขาจะไล่พนักงานออกอย่างระมัดระวัง เขาไม่ต้องการให้พ่อมดจอมจุ้นรู้ว่าจู่ๆคาถาก็หายไปจากบ้านและฝังตัวอยู่ในตัวของซิลา พวกเขาลงบันไดไปที่ห้องเช้าไม่มีทหารราบคนใดรอเปิดประตูซึ่งทำให้ศิลาดยิ้มในใจเมื่อก้าวเข้าไปในห้องที่ตกแต่งด้วยสีขาวและสีเขียวสายตาของเขาจ้องมองไปที่หญิงสาวคนหนึ่งบนเก้าอี้นวม เธอลุกขึ้นทันทีแต่ก่อนที่ลิดเกตจะแนะนำตัวได้ศิลาดก็พูดว่าคุณยังเด็กไปหน่อยสำหรับแม่บ้านใช่ไหม วัยยี่สิบต้นๆอย่างมากก็กลางกลางพรอีกอย่างหนึ่งเธอไม่มีประสบการณ์ ผู้หญิงคนนั้นส่งยิ้มอย่างอดทนให้เขาฉันรับรองได้เลยว่าฉันได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีทั้งในด้านงานทำความสะอาดและด้านเวทมนต์ลอร์ดฮอกวูด ลิดเจ็ดกระแอมในลำคอแม่บ้านลอร์ดฮอกวูดนางฮาลดาลาคิน